นี่คืออุปกรณ์ติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ซึ่งจะมีหญ้าเทียมค่ะ4คูณ 5.5 เมตร หรือ 22 ตารางเมตร และด้านหน้าของเราค่ะจะมีกาว มีแผ่นต่อ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คัตเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปชมการ DIY และก็ปูหญ้าเทียมง่ายๆ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 6 ค่ะ EP ที่ผ่านมานะคะ เราพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชม และก็ดูการติดตั้งจากช่างผู้เชี่ยวชาญจากทีมงาน Greeny Grass นั่นเอง แต่ EP นี้ค่ะ EP ที่ 6 นี้นะคะ แววจะมาติดตั้งหญ้าเทียม Greeny Grass เอง ง่ายๆ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันด้านในค่ะ ไปเลยเย้ ขั้นตอนแรกนะคะในการปูหญ้าเทียมค่ะ เราต้องมาวัดพื้นที่หน้างานก่อนนะคะ ค่ะจากที่วัดพื้นที่ไปเมื่อกี้นะคะ จะได้พื้นที่รวมทั้งหมดค่ะ 4.3 คูณนะคะ 4.6 ก็จะรวมประมาณ 20 ตารางเมตรนะคะ แววก็จะเผื่อไว้ 22 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็นี่คืออุปกรณ์ติดตั้งหญ้าเทียมนะคะ ซึ่งจะมีหญ้าเทียมค่ะ4คูณ 5.5 เมตร หรือ 22 ตารางเมตรที่แววได้เผื่อไว้นะคะ เพื่อความสวยงาม และด้านหน้าของเราค่ะจะมีกาว มีแผ่นต่อ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คัตเตอร์ เดี๋ยวเราจะไปชมการ DIY และก็ปูหญ้าเทียมง่ายๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้นะคะแววได้ทาบหญ้ากับพื้นที่เรียบร้อยก็จะได้เต็มสัดส่วนขนาดนี้จะมีเกินอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทำการกรีดหญ้าด้านหน้านะคะ ตอนนี้นะคะแววก็ได้ตัดหญ้าผืนใหญ่เต็มพื้นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่เราตัดออกไปนะคะ มาตกแต่งข้างๆนะคะ ให้เต็มพื้นที่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่ง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมในการต่อหญ้าด้านข้างนะคะ เราก็ต้องดูแนวหญ้าเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าแนวหญ้าทิศทางเดียวกันหญ้าของเราก็จะสวยมากๆมาเรามาปูพร้อมๆกันค่ะ นี่เลยแล้วก็ดูทิศทางก่อน ดูนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าแผ่นดำๆนี่คืออะไรแววได้บอกก่อนด้านหน้ารายการแล้วนะคะ เป็นแผ่นต่อนะคะหญ้าเทียม ค่ะจากที่เรานะคะนำแผ่นต่อนะคะ วางตามรอยต่อของหญ้าเทียมเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะส่วนนี้เลยของการผสมกาวนะคะ เราจะนำกาวนะคะ มาติดตามรอยต่อของหญ้าเทียมเดี๋ยวเรามาผสมกาวกันมี2ส่วนด้วยกันดังนี้ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่แววได้เทกาวลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการจัดหญ้าเพื่อความสวยงาม และตอนนี้เราก็ปูหญ้าเทียมเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะสำหรับการ D.I.Y แล้วก็การปูหญ้าเทียมเองง่าย ๆนะคะ ใครที่อยากจะทำตามเดี๋ยวดูตั้งแต่ต้นคลิปเลย เดี๋ยวเรารอกาวแห้งนะคะ ก็มาพร้อมทำกิจกรรมกับหญ้าเทียมของเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้แววออกกำลังกายเสร็จแล้วเหนื่อยมากๆเลย แต่พื้นที่สวยๆแบบนี้ใครที่อยากจะมีพื้นที่ไว้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีหญ้าสวยๆเสมือนจริงแบบนี้นะคะ อย่าลืมคิดถึงนะคะ คิดถึงหญ้าเทียมนะคะ Greeny Grass ใครที่อยากได้หญ้าเทียมสวยเสมือนจริง ต้อง Greeny Grass สิคะ